สำบายดีสวัสดีครับผมตรวจผลหวยมาเลย์ประจำงวดวันที่สิบสี่มกราคมก่อนอื่นนั้นขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามด้วยเด้อครับพี่น้องครับผลหวยมาเลย์ประจำงวดวันที่สิบสี่มกราคมครับเลขสามตัวบนออกสองศูนย์ห้า สองศูนย์ห้าเลขสองตัวล่างออกหนึ่งหก หนึ่งหกครับ ผลหวยมาเลย์ประจำงวดวันที่สิบสี่มกราคมครับเลขสามตัวบนออกสองศูนย์ห้า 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 สองศูนย์ห้าเลขสองตัวล่างออกหนึ่งหก หนึ่งหกครับ ผลหวยมาเลย์ประจำงวดวันที่สิบสี่มกราคมครับเลขสาม